ใส่ยาได้
ใส่ผัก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 
ไม่ no no ไม่
มีคนไม่กินผักโมโหแล้วนะ
ไม่กินผัก โอเค
โมโหแล้วไม่เอา
เหมือนกันเลย
เฮ้ยคุณยูวี่ก็ไม่กินอยู่กับ
เฮ้ย
ไม่กิน
หนู
เย่
อย่า
โปโปไม่
ไม่กินผัก
ใส่
แย่ง
กินผัก
ผัก
ไม่
โปไม่กินผักจะตัวเตี้ยลงนะ
อย่าใส่ อย่า
อุ้ย
กินผักแล้วตัวเตี้ยเลยอะ ขยายเองขยายเอง
ไม่กินผักแล้วตัวเตี้ยแล้วปะ
โอ้น่าสงสาร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่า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 
โดนแกงเรียบร้อย ตัวใหญ่แล้ว กลายเป็นไททันไปแล้ว
ตายเป็นไททันแล้ว
อุ้ย โมโหแล้วนะนั่น
คุณยูนิวี่ก็ไม่กิน
โมโหแล้วพองเหรอ
โอ้ยไม่ วิชอบกินแล้วกินผักกาดวิชอบกินแล้วไม่
กลัวกลัวตัวเตี้ยกลัวตัวเตี้ย น่ากลัวมากวินาทีนี้ไอรีนน่ากลัวมาก